ยายลียายลีแกอยู่บ้านไหมแอะทำไมเรียกตั้งนานยังไม่ออกมาสงสัยไม่อยู่บ้านยายดวงเพื่อนสนิทยายลีแวะมาที่บ้านยายลีแต่เรียกอยู่นานก็ไม่มีใครออกมา เลยกำลังจะกลับอ้าวดวงหรือแกมานานหรือยังยายดวงหันไปมองตามเสียง เห็นยายลียืนอยู่หน้าบ้านหน้าซีดๆแกเป็นอะไรหรือเปล่าดูเหมือนป่วยเลยข้าเรียกตั้งนานเห็นเพิ่งออกมาใช่ข้าป่วยนิดหน่อยกินยาแล้วเผลอหลับไปเองมาก็ดีข้ามีเรื่องให้เองช่วยหน่อยช่วยเรื่องอะไรถ้าเรื่องเงินข้าไม่มีหรอก ยายดวงรีบพูดตัดบททันทีไม่ใช่เรื่องเงินพูดพร้อมกับแสดงรอยยิ้มออกมาขนุนข้างบ้านข้ามันสุกลูกใหญ่มาก ข้าเห็นเองเป็นเพื่อนสนิทเลยอยากให้เองไปเก็บขนุนให้หน่อยข้าจะแบ่งให้เองครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งให้ฟรีจริงๆใช่ไหมยายดวงถามซ้ำด้วยแววตาเป็นประกาย555ของฟรีใครจะไม่ชอบยายดวงคิดในใจว่าแต่ตอนนี้ก็มืดแล้วตาข้าไม่ค่อยดีเองคอยส่องไฟให้ข้านะเดี๋ยวข้าเอาบันไดขึ้นไปเก็บมาให้ได้สิยายลีตอบพร้อมกับเดินไปหยิบไฟฉายออกมาระหว่างที่ทั้งคู่กำลังจะเก็บขนุนอยู่นั้นดวงเอ้ยดวงเอ้ย แกอยู่แถวนี้หรือเปล่าพี่ชาติพี่ชาติทำไมมาตามฉันกลับละฉันบอกแล้วไงว่าจะแวะมาเยี่ยมไอ้ลีมันเองอย่าเพิ่งพูดรีบลงมาจากบันไดก่อนจะบ้าหรือพี่ชาติไอ้ลีมันบอกว่าจะแบ่งขนุนลูกใหญ่นี้ให้ข้าครึ่งหนึ่งถ้าข้าขึ้นไปเก็บให้มัน ว่าแต่ไอ้ลีมันหายไปไหนแล้วเองรีบลงมาก่อนยายดวงลงมาด้วยอาการเสียดายสามีคือชาติรีบพามีกลับบ้านทันที ระหว่างกลับบ้านยายดวงก็บ่นสามีตลอดทางแต่ชาติหาได้โต้ตอบไม่ได้แต่ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านอย่างรวดเร็วจักรยานที่ยายดวงปั่นมาชาติบอกให้จอดไว้นั่นก่อนตอนรุ่งสางค่อยกลับมาเอาแม่ยายดวงจะไม่เข้าใจเจตนาของผู้เป็นสามีแต่คิดว่าน่าจะมีเรื่องด่วนอะไรที่บ้านเป็นแน่เมื่อทั้งคู่ถึงบ้านก็เจอปรีชาสามียายลีที่แต่งชุดสีดำนั่งอยู่ หน้าบ้านทั้งสองอ้าวพี่ปรีชามาที่บ้านฉันได้ยังไงเกิดเรื่องอะไรขึ้นนี่แหละที่ข้าจะบอกเองชาติรีบพูดขึ้นมายายดวงทำหน้างง ไอ้ลีน่ะมันตายเมื่อวันใต้ต้นขนุนข้างบ้าน มันเห็นขนุนสุกเลยปีนบันไดขึ้นไปเก็บแต่บันไดมันพูเลยหล่นลงมาจังหวะเดียวกับขนุนลูกนั้นหล่นตุ๊บลงบนหัวมันพอดีข้าไปเจอมันนอนสิ้นใจแล้วศพมันอยู่ที่วัดท่าแพงข้าเลยแวะมาบอกเรื่องนี้กับพวกเองเห็นว่าเองสองคนสนิทกันเมื่อปรีชาพูดเสร็จยายดวงมีสีหน้าที่ซีดเผือกปะเป็นไปไม่ได้มันยังพูดกับข้าอยู่เลยพร้อมกับขาที่ไม่สามารถยืนได้ล้มลงไปนั่งทันทีเองเจอมันจริงๆหรือปรีชาพูดขึ้นมาพร้อม สะอื้นร้องให้ยายลีนะยายลีแกไม่เห็นจะมาหาข้าเลยแต่มันหลอกให้ข้าไปเก็บขนุนน่าหรือว่ามันคิดจะฆ่าข้าไอ้ลีน่าไอ้ลีตายไปแล้วยังจะมาหลอกให้ข้าตายไปด้วยทั้งที่ทั้งหมู่บ้านมีแต่ข้าที่คบมันมันยังจะทำข้าได้ลงคออโหสิกรรมให้มันเถิดยายดวงยายลีมันก็ตายไปแล้วถือว่าข้าขออปรีชารีบพูดช่วยมีรักข้าอโหสิกรรมให้มันก็ได้แต่งานศพมันข้าของไม่ไปน่าได้แล้วแต่เองเลยงั้นข้ารีบไปช่วยงา นอที่วัดก่อนลาละ อโหสิกรรมเหรือฝันไปเถอะข้าดีกับมันขนาดนี้มันคิดร้ายกับข้าเราจะได้เห็นดีกันยายดวงคิดในใจหลังจากงานสพยลีจบลงตาปรีชาได้ย้ายไปอยู่กับลูกๆชั่วคราวในเมืองหนองคายทำให้ยายดวงมีโอกาสที่จะย่องไปที่บ้านยายลีคืนนี้วันพระพอดีจันทร์น่าจะสว่างไม่ต้องใช้ไฟส่องข้าก็มองทางเห็นยายพูดขึ้นมาเบาๆตกกลางคืนตาชาติหลับไปแล้วมีแค่ยายดวงครุ่นคิดเรื่องยายลีจนนอนไม่หลับเลยตัดสินใจปั่นจักรยานพร้อมกับนำขวดน้ำมัน กับไม้ขีดไฟไปด้วยเมื่อปั่นถึงหน้าบ้านยายลีหมาแถวๆนั้น เริ่มส่งเสียงเห่าหอน เป็นระยะลม เริ่มพัดเบาๆ พร้อมกับเสียงใบไม้ที่เคลื่อนไหว ช่างน่าขนลุก แม้ยายดวงจะกลัวแต่ด้วยแรงอาฆาต เลยดับความกลัวไปสิ้นยายดวงถือขวดน้ำมันพร้อมไม้ขีดไฟเดินไปยังต้นขนุนต้นนั้นแสงจันทร์เพ็ญสว่างจนปรากฏร่างผู้หญิง นั่งอยู่บนกิ่งขนุนฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดเองก็กลับมาหาข้าดวงเพื่อนรัก พร้อมกับแลบลิ้นสีแดงยาวลงมา แกคิดว่าข้าจะมามือเปล่า หรือไอ้ลีคิดจะฆ่าข้าหรอไม่ง่ายหรอกพูดพร้อมกับสาดน้ำมันไปที่ต้นขนุน แกคิดจะทำอะไร ก็ทำแบบที่แกคิดไงฮ่าฮ่าฮ่ายายดวงหัวเราะออกมาอย่างกับคนเสียสติ พร้อมกับโยนไม้ขีดไฟ ไปยังต้นขนุนทันทีไฟเริ่มติดอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงร้องโหยหวนของยายลีดวงแกช่วยข้าด้วยข้ายอมแล้วสายไปแล้ว เพื่อนรัก พร้อมกับยืนมองดูไฟที่กำลังไหม้ต้นขนุน แต่ทันใดนั้นกิ่งขนุนที่กำลังติดไฟ ได้หล่นลงมาทับขายายดวงที่ยืนใกล้ต้นขนุนหากร้อนร้อนร้อนยายดวงดิ้นทุรนทุรายเมื่อไฟเริ่มติดเสื้อผ้าพร้อมกับเผาร่างยายดวงไปพร้อมๆกันเช้าวันรุ่งขึ้นชาติได้ออกตามหายายดวง แต่หายังไงก็หาไม่เจอ ตาชาติตาชาติไอเดชแกมีเรื่องอะไรถึงรีบร้อนมา ยายดวงยายดวง ยายดวงทำไมตามข้ามาเถอะ ชาติรีบตามไอเดชไปยังบ้านยายลีเมื่อถึงหน้าบ้านยายลีเห็น จักรยานยายดวงจอดอยู่ยายดวงมันมาทำไม ที่นี่ไหนๆไอเดชเมียข้าอยู่ไหนเดชพาตาชาติไปยังร่างไม่เกรียมของยายดวง เมื่อชาติเห็นร่างมีรักเขาร้องไห้แทบขาดใจ พร้อมกับโทษตัวเองที่ไม่สามารถดูแลเมียได้จบแล้วความโกรธความอาฆาตความพยาบาทไม่ได้ทำให้ชีวิตใครดีขึ้น เมื่อมีความโกรธความขุ่นข้องหมองใจควรรู้จักให้อภัยกันเพราะการให้อภัยตัวเองที่โกรธและให้อภัยผู้อื่น ที่ทำให้โกรธถือว่าเป็นกุศลทั้งตัวเองและผู้อื่นความสูญเสียร้ายแรงใดๆก็ไม่เกิดขึ้น